ถ้าวันนี้เราจะเดินทางไกล เราก็จำเป็นที่จะต้องเคลียร์สิ่งที่มันรกๆเคลียร์ขยะออกจากรถจริงไหม เพื่อเราจะได้ใส่สิ่งที่สำคัญสำคัญเข้าไปในรถของเรา ดังนั้นวันนี้ชีวิตเราเช่นกันค่ะ ถ้าเราอยากจะเดินทางไกล เดินทางให้ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จมากขึ้น เราก็จะต้องทิ้งขยะในใจ ทิ้งอย่างแรกเลยนั่นก็คือทิ้งความยึดมั่นถือมั่น อย่าเอาตัวเองไปยึดติดกับใครหรืออะไร เพราะในโลกนี้เราเกิดมาตัวคนเดียว สุดท้ายก็ไปคนเดียว 2. ทิ้งคนที่ไม่สำคัญออกไปจากชีวิตบ้าง หันกลับมาโฟกัสเฉพาะคนที่สำคัญสำคัญในชีวิตก็พอแล้ว ดูแลให้ดีๆ 3. นิสัยแย่ๆค่ะ นิสัยที่มันทำให้เราไม่ก้าวหน้า คิดลบ ขี้บ่น ขี้เกียจ นิสัยเห็นแก่ตัวผัดวันประกันพรุ่ง นิสัยเหล่านี้มันขัดขวางเราจากความก้าวหน้าในชีวิตของเรา 4. ทิ้งความกลัวที่จะผิดพลาด ทิ้งความกลัวที่ทำออกมาแล้ว มันจะล้มเหลว วันนี้อย่ากลัวเลยที่จะผิดพลาด แต่จงกลัวที่จะไม่ได้ทำ เพราะถ้าทำก็มีอยู่2ทางคือ 1. ประสบความสำเร็จ 2. ถ้าเกิดล้มเหลวอย่างน้อยคุณไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ เพราะคุณจะได้ทักษะได้ประสบการณ์ เพื่อเอาไว้ใช้ในงานถัดไปในโอกาสถัดไป 5. ทิ้งการแข่งขันด้านวัตถุภายนอก วันนี้อย่าไปเอามาตรฐานของคนอื่นมาตั้งเป็นบรรทัดฐานความสุขของตัวเอง ความสุขของเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน รองเท้าที่ราคาแพงของคนอื่น เราใส่แล้วอาจจะไม่สบายเท้าก็ได้ หาอะไรที่มันพอดิบพอดีกับตัวเองที่มันเป็นความสุขของตัวเอง เท่านั้นก็มีความสุขแล้ว และ 5 สิ่งเนี้ยทิ้งได้ไว ทิ้งให้ไกลจากชีวิต รับรองว่าชีวิตมีความสุขเจริญรุ่งเรืองขึ้นแน่นอนค่ะ